โหลได้กินโหลได้ทอนกินโหลได้
กินแล้วสาว
เด็กเขาบอกขนมน่าแต่งมหอย
เออเขาจ่งไว้อยู่ในหม้อเอ้ยแกงหน่อไม้
โอ้ยบางขนมบ่กินแกงใหม่
อ้าว
ชื่อนี่ก็ ชื่อนั่นได้ก่อน
ทำหน่อย
มันน้อยน้อยก็ชื่อ เป็นน้อย
มา
มามาผู้งมหอยนะ
มาเด้อมาเด้อ
กินน้ำกัน
เอ้ยผู้บ่าวจ่อย
มามามา
โห
มางุ้มงุ้มหัวกับส่วนนะ
โหไปงมหอยโห
เดี๋ยวว่างมหอยกับมึง
มามามา กันเนี่ย
อืม ยังสิ
บ่หานลงน้ำเดี๋ยวจะไปเบานี่
จอยข่าวไพ่หนึ่ง
อ่า
จอย
เต็มกระตาพี่น้อง ยังสิไปอยู่ได้หำงมหอยนะ
เรื่อง มาฮะมาฮะ
เช้ารถไทยไปกับไข่มวย
อืม
มันขาดไปกัน
อ่าเดี๋ยวบักลายพี่น้องเอ้ย
มาลงมือแล้วนี่
น้อยหรือหลาแบบ บอกนั่นก่อน หลาแบบ
หำน้อย
น้อยบอก
ครับ
เอาเราอ่ะ อันนี้มันมันโมแมนเราคุณยายเราอ่ะบักน้อยผัดหยางมาว่าเฮาอย่างเดียวไม่บักน้อย
บักน้อยนะหักใหญ่กว่าอ้าย
คิดใหม่บอก
มีพาสะจ่อยมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินเข่งหนึ่งพากันสบายดี
ถามเขาว่ากูมาเถอะนาซูชิมานะอีกบ่มา
มันยัง
มาคือเก่า
อืมโหบ่เฮ้ยมึงสิมากูอีกเลยมึงสิมากูอีกเถอะนะ
นางบสุภาพสมบัติ
มาค่ะ
มาค่ะโห
ฉันไม่ยอมค่ะ
โห นั่งติดใจลูกชายเอื้อยเพิ่น
ถ้าเสียบครับ
พอยังยังบ่ทุกข์ก็ได้
ลูกชายเอื้อยก็โหยังยุ่มยุ่ม
มีไพ่สีทอนโตอยู่ว่ามาหรอก
น้องมวยเพิ่นไปเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องกับผัวเพิ่น เพิ่นว่าบ่ให้นำก็อย่าเพิ่นว่ามีแต่กินข้าวแล้วแล้วก็ไปพ้อชวนกันลงเซพี่น้องเอ้ยว่าซะ ผู้วง กินน้ำลังกินน้ำลังมันยังฮ้อน กินน้ำลังเขาผู้วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใช่แหละผู้ไปน้ำกันผู้นี้จะคนโอ้ย
จะเลื่อนเฮา
ทำกันหึเขาอายก็บ่กินแกงหน่อไม้ เอื้อยก็บ่น พี่นางก็กินอยู่พุ่น
ตักไปแล้ว
อืมตักไปเลย
จอย
ย่างอยู่ในหม้อกันยัง
อ๋อน่าเลย
อืม
ไพ่ก็บอกไปเอาปิ้งไก่มาเชิญเขาจะบอกกินแกงหน่อไม้ยังวะ
ไม่ได้พักเลยนะ
พากันทุ่มแกงมาเนาะ
ถ้าบุหมดจะเอา
เอาจากเช้าพันหนึ่ง จะเช้าอ่ะ
ไม่หอดอยู่เนาะ
เอามามืดในห้างมัน
ตำอีดมันสิเป็นซีมือสาวจ่อยพี่น้อง
เมาบ่เมาหันครับบ่
อดบ่ได้ก็เลยขึ้นไปปรุงซอยนาง
แม่จะอะไรเนี่ย
เป็นอะไรสู่แซ่บอยู่
หวาน
บ่หวานได้หน่อไม้เย็น
แม่ข้าวเนาะ
ขาวมีแต่หน่อไม้ขาวอวยสวยอยู่
ขนาดบริยินได้เนี่ย
ขนาดต้มบ่ได้ยินน้ำ
เขาเจ้าบริเอาได้หนึ่ง จำหนึ่ง
ไม่เยอะไม่ว่า
เอามีแต่ว่าเอามาต้มกินกับเจียวได้ไหม
แม่
อืมเจ็บ
เมื่อก็สิสิแว่
ตอนนี้ก็หิวเลยพี่น้องเอ้ย
สิแว่เขาทำแม่ก่อน
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณแทนสาว จ่อย
ขอบใจเด้อ
ฝากติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้อง
โดย
ขอบพระคุณล่วงหน้า
เบาดาวสาวเอิญบ่ฝากบ่
น้องเอิญพี่น้อง
อืม
นอนหลาย
มาเดี๋ยวฝากเดี๋ยวมากอกกูไปจิกผลบาทละบาท สำนี้เด้อพี่น้องเฮาก็สิเข้าไปกินข้าวต่อบัดนี้
น้องกินต่อพี่น้อย เหือแตกเหือแตน
ตัวถ้วยที่สอง
ถ่ายที่สองพี่น้อง ถ่ายที่สอง
หมักพริกผู้ใดมาเผ็ดแท้
อืม เผ็ดแห้งบ่
เผ็ดเลย
แซ่บๆพี่น้อง
พี่น้อง กินข้าวอยู่บ้านดอนยานงแล้วมากินอยู่บ้านโนนสูงต่อ
น้ำมันสวยเด้อ
กระเทย
ถ้าลูกแซ่บน้ำว่าไปแล้วนั่งซื้อคอม
อืมเขาลงคลิปเซลเซลเจ้าของหนัง
เอาคนทีมงาน
เจ้าของลงมาเป็นเนี่ย
เอาเด้อซู
กูก็คือว่าพอก็แม่ก็แล้วค่ะเนาะ
อืม
ก็แม่นี่เรื่องซื้อเขาก็ลงมากูแล้วอะนะคะสมควร
ไปแล้วผมมีไฟลงกีบหายสั่งวานไปกับทีมงาน
ถ่ายเนาะ
ลงติด
ถ้าเราลงไฟลงมานั่งว่ะ
อุ้ยสวมพืชมึงแน่อีจอย
มาฆ่ามือกูคือเก่า
ไปบ่ไป
เฮ้ยโต๊ะเออเออพี่น้องสบายดี กำลังซูนให้มันอยู่
มาหนังแซ่น้อง
ก็บ่ลงให้กูแน่สู้เฮามาว่าเฮ้ย
เอ้า
ข่าวเลยพี่น้อง
เขาลงเขาเองไปหาเขาลง
มึงไม่ได้บอกเขามันบอก
มึงบ่ได้บอกเขาลงไห
อืม
โอ้ยเขาก็ลงของเขากันกัน
บอกบอกบอกมึงกันนะที่หู
เขาก็หูว่าเราลงบ่เป็น
บอกมันก็ลงให้เลยว่าของคนก็เป็นเป็นยากฮะแต่บอกนี่จะเอื้อนนอกกันเองไปก็ได้
คิดที่ขาแล้วพาลงนะ
เออกระต่อก็คลิปกินข้าวอยู่บ้านนนงแล้วมาต่ออยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย หาแล้ว
กินตั้งแต่เมื่อวานน้องโทนมื้อนี้
เออกินข้าวขามือ
บนมือพี่น้อง
สมควรแล้วมันตัวกูมึงนอนพูด สมหนา กูโทรไปว่ามึงอยู่ใจนอนที่ได้ไปเมื่อหรอมึงแรก
เออ
บนมือถือนะฮะ
กินข้าวกับหยังก็บอกท่านผู้ชมไปจอยกับข้าวเช้ามีหยังแน่มีหยังแน่
บนกบน้อง
แล้วก็อีหยัง
ต้มไก่วะ แกงไก่พี่น้อง
แกงกระดูกหมู
เนื้อหมู ปลาพี่น้อง
อ้อมกระดูกหมู
อ่อนบ่
มึงไปเบิ่งได้เป็นตอนไก่มึงเบิ่งใหม่ดู โอ๊ย
อ่อนพี่น้องอ่อนหมู
อ้าว ป่าหัวขวัญหลานชาย
คลิปผู้ถ่ายเฮ้ยเมื่อการ ในคลิปนึงว่า
มันกำลังสิเผาเลยพี่น้อง
คลิปถ่ายกันอีมวยใช้สีมีอีจอย
เผารถจ่อยเอ้ย
เด้
เผารถจ่อยบอกเป็นหยังดอกเผารถ
มึงหลบทิม เออถ่ายบ่พ่อคลิปแล้วมึงหลบบ่
เด้ออ้าว อืม
ฮะ ดูมันไปถ่ายบ่พ่อแล้วมันหลบ
เพราะฉะนั้น <laughs> คนที่ติดตามนาง จะได้ดูคลิปไม่จบ
เพราะว่า
เมื่อวานเมื่อวานกินข้าวอยู่บ้านน้องนนงนะกินข้าวกับหยัง
ถ่ายบนโต๊ะ ข้าวหน่อไม้
อืม
ปิ้งปลา
มาต่ออยู่บ้านโนนสูง
ไปหาหน่อไม้กับ
กินป่นกบต้มหน่อไม้อ่อมกระดูกหมู
ไปกินหน่อไม้
แกมาแล้วกับไปทางห้อยต่อ
อืม
ว่าผมขับบ่งเป็นนะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทางกับจ้า
มึงบ่เป็น
อืม
อืม
บอกอยู่มันขึ้นแบบแบบแบบ
ถ่ายมั่วเลย พี่มันลงอยู่ปักซอยได้
บ้ามันเนาะ ลูกแต่สามเบิ่งดูหัดสามโมงมาข่าวสุกละฮะ
อ้าวกว่า ฮะ
ข่าวมาสุกละสามโมงมันโทร
มันตื่นเต้นเนี่ยมันสิได้ไป
เที่ยงคืนเฮ้ย พอไปห้องน้ำข่าวเย็นเบิด
ลูกหนึ่งข่าวแต่เที่ยงคืนถ่าเข้าเมื่อวานนี่
เออมันเอาใจใส่แต่ได้คาดว่ามีเวียงมีงานน่ะ
อืม
เฮ้ยมาเห่าก่อน
มันโทรไปหาเขาตอนตีหนึ่ง
กูคิดว่า
แสดงว่าหนึ่งข้าวซุกแล้ว
อาข้าวสิปแต่เด็กว่านะท่านว่าใส่แล้ว
เรากำลังนอนกอดพัวเขาอยู่ตอนที่หนึ่งบ้านจะโทรหาเขา
ไปโทรไปหาเขาแหละ
ตัว
คมตัว
ฝากทั้งทีมงาน
อืม
เวลาเอาอีจ่อยไปนั่นน่ะ
ลงคลิปให้มัน
บอกว่ากูอยากไปหาเห็ดอิหยังให้มันแบบมาเหล่าเด้อ
<laughs> เออ มันมาเหล่าได้ปะ
อืม มันเหล่าเป็นเด้อบอก
แม่ดีจอยว่าอะไรหัว
ไปเห็ดดีกับมันบ่เห็ดดีกับมันมันเหล่าเบิด
แต่ดีอยู่
ดีอยู่นะ
ถ้าก็มีโทรศัพท์เขาก็บอกนั้นถ้าก็บอกที่เขาเขามีโทรศัพท์เป็น
จบปากจบปากหัน
อืม
เอาเขามาจอดลงคลิปในปากซองเจ้าของวัดนั่งเจ้าโคยคือบ่ลง
อืม
แต่บอกเป็นนะ
ตอนเขาโทรไปไหนเขาลงเขาลงผิดบ่
อืม
เขาโทรไปเมื่อวานได้
บริสัญญาณเขาเลยมาลงมาจอดลงอยู่อันปากซอง
อืม
ผมจะเห็นแต่บ้าคำไปมวยมันมี
กัน
เขาลงก็ให้เขาลงให้ตัวบ่เป็นก็
สัญญาณ ให้ให้กูรู้ให้ว่าสิบอกเป็นบ้าวะ
อืม
โหลดเป็นอยู่ดอกเขาสิขัดโฆษณาบ่เป็นเขาก็บ่ทันเฮ็ด
อืม
มีแต่หัวเก่านี่เป็นอยู่ดอก ลาเฮ้ยลา
บ่เป็นคือเก่า
เจ้าที่ละ
หน้าโคมันเปลี่ยน
อืม
เจ้าที่ละ
เออพอแล้ว ลาละพี่น้องเอ้ย
มาตอนนี้ก็ขอรับผิดคลิปคือพี่น้องเด้อ
อืมขอลาไปคลิป
อยู่ดีแม่งว่าจะกูสุคน
อายุไม่แห้ง วัตถุบอกวัตถุคนพี่น้อง
<laughs> ไอ้ไอ้ที่ไม่แห้งบ่จุบอนบ่จุคน
หายอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคน
ว่าไปพี่น้อง
เอา
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เพราะว่าคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี